เชื้อสายประเพณี ไม่มีกีดกัน
ขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับ มา เอาอดีตอัน น่าหวาดกลัวมาพูดกันซะสวยหรูเลยนะครับจริงๆก็ไม่ใช่ในบงในแบบอะไรที่ไหนนะครับ ก็ยืนอยู่กับพวกเราตรงนี้มาพักใหญ่ๆครับ จริงๆต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่ามาพูดตรงนี้เนี่ย รู้สึกสบายใจกว่า สองสาม เวทีที่ไปพูด เพราะว่า สองสาม เวทีบางเวทีที่ไปพูดเนี่ยมันสะท้อนใจจริงๆสาเหตุที่สะท้อนใจเนี่ยเพราะว่าเปรียบอดเปรียบเทียบไม่ได้ครับบรรยากาศของพวกเราในการชุมนุม ตรงนี้กับการชุมนุมต่อสู้ทางการเมือง เมื่อหลายปีก่อน อย่างพื้นที่เวทีของราชประสงค์เนี่ยครับพี่น้องที่เคารพรักครับ มันเป็นสมรภูมิเป็นพื้นที่ชัยภูมิที่หลายคนเขาภูมิใจภูมิอกภูมิใจกันนักกันหนา ว่าต่อสู้กัน ด้วยความยากแค้นเหน็ดเหนื่อย ยิงกันอุตลุดหูดับตับไหม้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปิดท้ายด้วยการเผา ส่งกันเป็นที่ระลึก ไอ้นั่นก็เป็นบรรยากาศที่โหดร้ายทารุณพอสมควรครับสวนลุมพินีก็ไม่ต่างกันครับพี่น้องที่เคารพผมไปพูดที่เวทีสวนลุมพินีเนี่ย ต้องยอมรับนะครับว่าบรรยากาศมันต่างกันมากครับ เห็นคุณหมอเห็นพยาบาลลงมาเป่านกหวีดกันตอนเที่ยงบ้างตอนออกเวรบ้างแล้วรู้สึกว่า บรรยากาศมันมีความรู้สึกว่าเป็นมิตรกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เยอะมาก โดยเฉพาะวันแรกๆที่ผู้ชุมนุมพวกเราไปถึงเนี่ยครับน้ำท่าก็ยังไม่ค่อยสะดวก นะฮะยังไม่มีตามไปกันให้เป็นที่สะดวกคล่องตัวในการที่จะใช้สอยอาบน้ำอาบท่าคุณหมอพยาบาลอะไรเขาก็หาถังนงถังน้ำมีที่กั้นฉากเชิกไอ้ที่ใช้ในห้องพยาบาลนะครับเอามาช่วยกั้น ให้พวกเราได้ใช้อาบน้ำอาบท่ากัน นะฮะก็ไม่รู้บอกไปอย่างนี้นี่สรสไปฟังแล้วจะตามไปเช็คบิลโรงพยาบาลจุฬาเปล่าก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่ามันก็เป็นข้อเท็จจริง นะครับเขาก็อยู่กันด้วยความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับแล้วก็อบอ้อมอารีกันพอสมควรผิดกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พื้นที่ตรงนั้นเป็นสมรภูมิรบครับ นะใครเข้าไปไม่ได้ครับถ้าใครจำได้นะครับมันจะมีการเอาไม้ไผ่เหลานะฮะ เป็นแท่งเป็นแนวยาวปิดเป็นรั้วเป็นค่ายเลยนะครับมียางรถยนต์ตั้งมีรั้วลวดหนามตั้งกั้นเข้าไม่ได้ บรรยากาศต่างกันเยอะครับ แล้วผมจำได้ดีครับว่ามันเป็นสมรภูมิรบดีๆนี่เองเพราะว่าภรรยาผมเองเนี่ยทำงานบริเวณแถวๆนั้น แล้วมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยครับ ต้องวิ่งเข้าไปเอาเอกสารตรงนั้นครับ ต้องเอาเอกสารสำคัญเซ็นทั้งที่ที่สำนักงานปิดนะครับเพราะว่าพอผู้ชุมนุมปีห้าสามนปชเขาไปตั้งนี่สำนักงานแถวนั้นต้องปิดหมด เข้ามาเนี่ยเจ้าที่ทหารที่รักษาความปลอดภัยอยู่บริเวณนั้นบอกว่าไม่รับรองความปลอดภัย ไม่อยากให้เข้าไป แต่มันจำเป็นครับต้องเข้าไป เพราะว่าเป็นเอกสารสำคัญจริงๆก็มาเป็นเพื่อนภรรยา ทีแรกนี่ว่าจะให้ภรรยามาเองครับเพราะออฟฟิศเธอเองสำนักงานเธอเองให้เธอมาจัดการเองแต่ว่าด้วยความเป็นห่วงครับ ทำหน้าที่สามีที่ดีหน่อยก็ตามกันมาช่วย มาเป็นเพื่อน ปิดท้ายก็วิ่งเอาเอกสารมาเซ็นกันได้เรียบร้อยแต่ว่ามันไม่สนุกเลยครับพี่น้องที่เคารพต้องผุดลุกผุดนั่งเดินก้มๆเงยๆ หลบ บ้างพอได้ยินเสียงกระสุนตุ้มตามตุ้มตามก็ก้มหลบกัน เป็นที่ระทึกขวัญ นะก็คิดถูกครับที่วันนั้นไม่ได้ทิ้งไว้ให้ไปคนเดียว ไปเป็นเพื่อนเขาเพราะว่าวันนี้เนี่ย หลังจากสสประชาธิปัตย์ลาออกเนี่ยผมก็มีกลายเป็นคนตกงานไปโดยปริยาย วันนี้ก็ เครื่องมือเครื่องไม้ทำมาหากินที่ชิ้นเดียวที่มีอยู่ก็คือภรรยาเนี่ยแหละครับก็ได้อาศัยก่อเขากินไปวันๆเนี่ยนะฮะก็ยังยังยังได้อยู่ บรรยากาศมันต่างกันมากครับปีห้าสามแต่ปีนี้นี่ผมไปกับภรรยาไปเดินกันเป็นที่สนุกสนาน ไปฟังปราศัยผู้คนหอบลูกจูงหลานกันมามันต่างกันโดยสิ้นเชิงแล้วที่มันสะท้อนใจหนักเข้าไปอีกครับ ถ้าพี่น้องจำได้ครับ มุมสี่แยกตรงนั้นแหละครับ ก่อนจะเข้าถนนสีลมนี่แหละครับ มีหัวหน้า ชุดรักษาความปลอดภัย ของเวทีนปชถูกยิงเสียชีวิตตรงนั้นด้วยสไนเปอร์ แปลกนะครับ ถูกยิงหน้าโรงพยาบาลจุฬาแต่เอาเข้าโรงพยาบาลจุฬาไม่ได้ ต้องไปเข้าหัวเฉียวไม่กล้าเข้าโรงพยาบาลจุฬาเพราะอะไรครับเพราะพรรคพวกตัวเองบุกขึ้นไปลื้อไปค้นในโรงพยาบาลจุฬาก่อนหน้านี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วไปคุกคามหมอคุกคามพยาบาลเขาจนตัวเองถึงเวลาโดนยิงไม่กล้าเข้าโรงพยาบาลจุฬา ปิดท้ายไม่รอดเสียชีวิต ที่น่าสมเพชไปกว่านั้นคือลูกสาวข้ามศพพ่อตัวเองเข้าไปเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นี่ครับเกิดขึ้นจริงครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับ ปี ห้าสี่ เลือกตั้งเข้ามาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรข้ามศพพ่ออย่างสง่าผ่าเผย แถมที่ซ้ำร้ายหนักไปกว่านั้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ยกมือผ่านร่างพรบนิรโทษกรรมไม่เอาผิดคนที่ฆ่าพ่อตัวเองครับ ผมเรียกสมเพช หน้าอนาถ หลายคนที่ผมเล่าเรื่องนี้ให้ฟังก็บอกว่าบัดซบ นี่ครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ซึ่งบรรยากาศมันแตกต่างกับของเรามาก ของเรามีการชุมนุมโดยสันติ ไม่เกิดเหตุอะไรขึ้นทั้งสิ้นเลยครับนอกจากสองครั้งที่เกิดเหตุรุนแรงขึ้นคือ ที่รามคำแหง และที่ลำลูกกาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา มวลชนมาชนกันครับพี่น้องที่เคารพผมไม่นับกรณีที่เจ้าที่ บ้านเมือง ลุมยิงลุมทำร้ายคนมือเปล่าอย่างพวกเรา แต่ว่ามันไม่หนำใจครับ สองเหตุการณ์ไม่เพียงพอที่จะทำให้ผู้ชุมนุมการชุมนุมของพวกเรานั้นด่างพร้อย เลยต้องเอาระเบิดระเบิดมาโยนวันสองวันยุลูกสองลูกโยนกันไปทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วก็โยนความผิดครับให้กับพวกเราผมเรียนกับพี่น้องที่เคารพนะครับว่าไอ้พฤติกรรม นิยมความรุนแรงแบบนี้เนี่ยแล้วก็โยนความผิดให้ผู้อื่นเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะช่วงนี้นะครับ พี่น้องหลายคนมาจากต่างจังหวัดอาจจะไม่ทราบแต่ว่าพี่น้องที่มาจากกรุงเทพเนี่ยตรงนี้ทราบกันดีครับ ว่าช่วงสองปีที่ผ่านมีผ่านมาเนี่ยมันมีกรณีของเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นของรัฐบาลชุดนี้อย่างชัดเจนที่สุดแล้วเป็นการใส่ร้ายที่น่าเกลียดที่สุด ผมยกตัวอย่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ พวกเราโดนน้ำท่วมกันระนาวครับค่อนประเทศ มาถึงกรุงเทพมหานคร รัฐบาลโยนความผิดให้กรุงเทพมหานคร จนพี่น้องประชาชนจำนวนไม่น้อยเข้าใจผิดว่าไอ้น้ำที่ท่วมเนี่ยเป็นน้ำการเมืองผมถามจริงๆนะครับถ้ามันไม่มีปริมาณน้ำมากที่ไหลมาจากทางภาคเหนือตอนล่างจนถึงภาคกลางไล่ลงมาเนี่ยมันจะท่วมกรุงเทพหนักขนาดนั้นไหมไม่ท่วมอะครับ มันเป็นเพราะบริหารจัดการผิดพลาดมาตั้งแต่ต่างจังหวัดแล้ว แล้วปล่อยให้เข้ามาท่วมถึงกรุงเทพแล้วก็โยนความผิดให้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครซึ่งมาจากพรรคประชาธิปัตย์ แล้วดูครับ กรุงเทพมหานคร เขาก็มีน้ำจิตน้ำใจครับ มีผู้ชุมนุมไม่ว่าจะสีไหนฝ่ายไหนเขาก็จัดรถสุขงสุขาไปให้ทุกครั้งอะครับ ที่จัดให้นี่ไม่ใช่จัดให้เพราะเชียร์นะครับพี่น้องที่เคารพเขาจัดให้เพราะมันให้ถูกสุขอนามัย คนที่เขาอยู่อาศัยบริเวณรอบข้างจะได้ไม่ติดเชื้อโรคเชื้อโรคมีความสกปรกเกิดขึ้น เขาก็ต้องเอารถห้องน้ำมารถขยะมา ไม่กี่วันที่ผ่านมา สุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลส่งหนังสือถึงกทมบอกห้ามให้ความช่วยเหลือผู้ชุมนุมดูมันสิครับ คนในกทมเนี่ยเขาบอกผมมาว่า อุตส่าห์ตอบแบบหยาบๆนะว่าบอกไม่ได้ห่วงผู้ชุมนุม แต่ว่าถ้าปล่อยให้พื้นที่การชุมนุมมันสกปรกเลอะเทอะเนี่ยปิดท้ายมันจะมีเชื้อโรคมีโรคระบาดคนที่อยู่อาศัยบริเวณรอบๆจะเดือดร้อนมันก็ไม่ฟังครับพี่น้องที่เคารพ จะให้ตัดความช่วยเหลือ อย่างเดียวอีท่าเดียว เนี่ยครับดูนิสัยมัน แล้วอย่างที่ผมเรียนให้พี่น้องทราบครับว่าไอ้กระบวนการใส่ร้ายใส่ความคนอื่นเขาเนี่ยอย่างเรื่องกรณีน้ำท่วมเนี่ย มันชัดเจนที่สุดครับ เราไม่พูดถึงปีห้าสี่น้ำท่วมใหญ่ก็ได้ครับมาดูปีห้าหกล่าสุดเนี่ยครับ กรุงเทพมหานครเนี่ยมันเป็นพื้นที่ต่ำครับพี่น้องที่เคารพ มันเป็นแอ่งกระทะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่มีการล้อมกรอบเอาไว้เนี่ยนะครับด้วยอุปกรณ์กั้นต่างๆไม่ว่าจะเป็นประตูระบายน้ำไม่ว่าจะเป็นเขื่อนไม่ว่าจะเป็นการเอากระสอบทรายไปอุดไว้ตามจุดระบายน้ำต่างๆน้ำจากข้างนอกเนี่ยมันจะไหลเข้ากรุงเทพครับน้ำที่ไหลไหลบ่ามาจากทางเหนือเนี่ยมันจะเข้ากรุงเทพเขาถึงต้องทำประตูกั้นน้ำไว้ตั้งแต่คลองหนึ่งถึงคลองสิบสาม แล้วมีการเปิดระบายออกคลองประเวศออกทางฝั่งซ้ายฝั่งขวาของกรุงเทพมหานครเพื่อให้น้ำมันระบายออกสู่อ่าวไทย สิ่งที่มันพยายามทำคืออะไรครับปีห้าหกล่าสุดที่ผ่านมาก่อนการเลือกตั้งผู้ว่ามันไปรื้อกระสอบทรายออกครับ แล้วก็บอกหาว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยเอากระสอบทรายไปอุดทำให้น้ำท่วมขัง จริงๆมันเข้าใจครับว่าวิธีการป้องกันเขาต้องกันกันยังไงแต่มันทำแบบนี้เพราะอะไรครับเพราะมันต้องการจะใส่ร้ายโยนความผิดทำลายความน่าเชื่อถือเพราะช่วงนั้นมีการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ปิดท้ายมันขึ้นปราศัยถึงขั้นมีการสาบงสาบาน กันเป็นที่ชัดเจนว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์รุนแรงใดๆที่ผ่านมาในช่วงปีห้าสาม ถ้ามีส่วนเกี่ยวข้องแม้แต่นิดเดียว ขอให้เกิดความวิบัติเกิดความวินาศกับพรรคของมันตัวของมันคนของมัน ได้ผลเลยครับ แพ้เลือกตั้งผู้ว่ากทมไปอันดับแรก และหลังจากนั้นเป็นต้นมาพรรคของมันคนของมันกลุ่มของมันเจริญหวบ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 อย่างที่เราเห็นนี่แหละครับพี่น้องที่เคารพครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงครับ และพฤติกรรมแบบนี้เกิดขึ้นมาโดยตลอดครับอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนไม่รู้และผมต้องเล่าให้ฟัง คือเรื่องการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลก ที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วเช่นเดียวกันนี่แหละครับ สนามฟุตบอลบางกอกอารีนานี่แหละครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ช่วงปลายปีครับวรวีมกุดีนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย อยากจะจัดฟุตซอลชิงแชมป์โลกไปคุยกับ ฟีฟ่า คุยเสร็จแล้วก็กลับมาคุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวกีฬาทำเรื่องเสนออยากจะจัดแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลก ทางฟีฟ่าเขากำหนดว่าต้องหาเมืองเจ้าภาพ ปิดท้ายดูไปดูมากรุงเทพมหานครมีความพร้อมมากที่สุดเลยวิ่งเอาเรื่องจากสมาคมฟุตบอลไปที่กรุงเทพมหานคร เพื่อให้กรุงเทพมหานครรับเป็นเมืองเจ้าภาพในเอกสารทุกฉบับชี้แจงเสร็จสรรพครับว่าสมาคมฟุตบอลรับผิดชอบประสานกับกระทรวงท่องเที่ยวกีฬาและจะของงบประมาณสนับสนุนกทมไม่ต้องออกค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ขอให้เพียงแต่ว่ารับเป็นเจ้าภาพเท่านั้น ต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ ดำเนินเรื่องกันเสร็จเข้าสู่ครม.รัฐบาลอภิสิทธิ์ครม.เกือบจะท้ายๆในช่วงเวลานั้นอนุมัติกรอบวงเงินและโครงการให้ไปจัดทำการหาพื้นที่ในการก่อสร้างสนาม และทำการแข่งขัน ถึงต้องมาประสานกับกทม.และได้พื้นที่บริเวณหนองจอกทำเป็นสนามฟุตซอล ที่กทมตัดสินใจไปเอาพื้นที่ตรงนั้นเพราะเป็นพื้นที่ในความรับผิดชอบของกทมและหวังว่าในระยะยาวกรุงเทพฝั่งตะวันออกเมื่อมีการสร้างสิ่งปลูกสร้างสำคัญแบบนี้เมื่อรถไฟฟ้าขยายไปถึงความเจริญจะก้าวเข้าไปถึง หมดช่วงเวลานั้นครับพี่น้องที่เคารพ รัฐบาลอภิสิทธิ์นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะประกาศยุบสภา เลือกตั้ง กลางปีห้าสี่เข้ามา ยิ่งลักษณ์ชินวัตรขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี จากกรอบวงเงินที่ต้องใช้ในการก่อสร้างสนามทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อย ล้านยิ่งลักษณ์ชินวัตรอนุมัติในปีแรกที่เข้าเป็นรัฐบาลหนึ่งล้านบาท พี่น้องดูนะครับคอรมอคุยกันเป็นที่เรียบร้อยสมาคมฟุตบอลเสนอเรื่องมาเป็นหน้าเป็นตาของประเทศต้องใช้วงเงินก่อสร้าง หนึ่งพันสามร้อย บาท รัฐบาลอนุมัติหนึ่งล้านบาท ในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ข้ามมาถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ไม่อนุมัติแม้แต่บาทเดียวกทมต้องวิ่งมุดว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 ุดไปหาเงินมาสร้างเองจนเสร็จครับ แต่ระหว่างทางก่อนจะเสร็จเนี่ยการแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้นฟีฟ่าเข้ามาตรวจกระบวนการในการทำลายความน่าเชื่อถือกระบวนการในการโยนความผิดใส่ผู้อื่นมันป่าวประกาศทุกวันครับว่าสนามไม่เสร็จขายหน้าต่างชาติปิดท้ายรัฐบาลต้องเอามารับไปดูแลขึ้นบิลบอร์ดใหญ่โต ทั้งทั้งที่สนามนั้นสร้างได้แต่วรวีมะกุดีวิ่งไปให้ข้อมูลกับฟีฟ่าว่า ไม่น่าที่จะใช้การได้และเสร็จทันผมยังไม่พูดถึงกระบวนการก่อนหน้านั้นซึ่งมีการชิงพื้นสนามแทนที่จะไปส่งที่หนองจอกตามที่ควรจะเป็นวิ่งเอาไปส่งที่ไทยญี่ปุ่นดินแดง เพื่อสร้างสนามของตัวเอง เนี่ยครับ กระบวนการทั้งหมดเหล่านี้ที่เกิดขึ้นในเวลาที่ผ่านมาสะท้อนให้เห็นว่ามันเป็นพฤติกรรมปกติเลยที่พยายามอย่างยิ่งในการที่ทำให้คนอื่นเขาเสียหายแล้วใส่ความเขา พฤติกรรมชั่วๆนี้วรวีมะกุดีคือใครครับพี่น้องที่เคารพที่วิ่งไปบอกฟีฟ่าว่าไม่พร้อมจะแข่งวรวีมะกุดีคือกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยครับ สิ่งเหล่านี้ผมถึงไม่แปลกใจพฤติกรรมเลยครับว่าทำไมวันนี้พอเกิดเหตุระเบิดเกิดขึ้น มันถึงมีภาพพยายามโยงว่าผู้ชุมนุมระเบิดกันเองปาใส่กันเอง ตั้งข้อสังเกตบ้าๆบอๆครับไอ้คนที่อยู่ในรถทำไมพอระเบิดปุ๊บวิ่งออกมาไอ้บ้าใครจะนั่งรอระเบิดลูกที่สองมาล่ะครับมันก็ต้องวิ่งกันทุกคนแหละครับ ดูมาดิครับ อยากจะถามจริงๆเลยว่าพวกมันเวลาโดนระเบิดเนี่ยมันไม่วิ่งกันเหรอครับ ผมว่าที่มันไม่วิ่งไม่ใช่อะไรครับมันวิ่งไม่ทันเพราะปกติมันนั่นแหละเป็นคนนั่งทำระเบิดกันเองเวลาระเบิดทีไรไม่เคยวิ่งครับเพราะมันนั่งอยู่กับที่ นี่แหละครับคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นตลอดเวลาเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าไอ้พฤติกรรมนิยมความรุนแรง พี่น้องก็เห็นครับ กรณีกรือเซะตากใบกรณีฆ่าตัดตอน ผู้ค้ายาเสพติด จริงบ้างไม่จริงบ้างใช้ข้ออ้างตรงนี้ไปฆ่าหัวคะแนนพรรคฝั่งตรงข้ามบ้าง ฆ่าโจทย์เก่าฆ่าคนที่มันอาฆาตแค้นเอาไว้บ้าง แล้วก็โยนความผิด ให้ผู้อื่น ล่าสุดเมื่อสักครู่ผู้ปราศัยเราก็พูดครับเห็นไหมฮะกระบวนการจำนำข้าวถึงเวลาโยนความผิดหาใครไม่ได้มาเลือกตั้งมันยังโยนความผิดให้กกตได้เลยครับว่าจัดสรรเงินไม่ได้เพราะกกตติดกฎหมายเลือกตั้ง ดูมันทำครับพี่น้องที่เคารพ ไอ้ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยครับ ผมพูดตรงนี้เพื่อจะบอกพี่น้องว่าไอ้นิสัยแบบนี้สันดานแบบนี้นี่นะครับเข้าไปเป็นนักการเมืองกี่ครั้งมันไม่มีทางปฏิรูปได้ ไอ้ปฏิรูปเนี่ยเขาปฏิรูปโดยเฉพาะกระบวนการ มันปฏิรูปนิสัยคนไม่ได้ ถ้าปฏิรูปกระบวนการการเลือกตั้งให้การเลือกตั้งมันบริสุทธิ์ได้มันคัดกรองคนได้ดีกว่านี้มันทำได้แต่ปฏิรูปนิสัยคนชั่วๆให้มันดีขึ้นมันทำไม่ได้ครับพี่น้องที่เคารพ แล้วความจริงใจในการปฏิรูปมันไม่มีครับพี่น้องที่เคารพ เราก็เห็นครับ รัฐบาลอภิสิทธิ์เข้ามา สองปี โดนก่อกวนโดนชุมนุมตลอดเวลาแต่ก็ยังทำกระบวนการในการปฏิรูปเพราะรู้ว่านั่นคือหัวใจสำคัญของการเดินหน้าประเทศไทย ช่วงระยะเวลานั้น มีการตั้งคณะกรรมการหลายชุด มีทั้งของนายอานันท์ปันยารชุนของนายแพทย์ประเวศวสี ทำมาตลอดครับ จนมาถึงรายงานฉบับสุดท้ายของคณิต ณ นคร เป็นฉบับเดียวที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ เอาเข้ามาใช้งานที่เหลือสองฉบับแรกเก็บใส่ใต้โต๊ะไม่ดูไม่แลอะไรทั้งสิ้น ไอ้ฉบับเดียวของคณิต ณ นครที่ทำข้อเสนอเรื่องของความปรองดองเข้ามาก็เอาเรื่องเดียวคือการจ่ายเงินเยียวยา แล้วมันจ่ายใครครับก็จ่ายพวกมันเองนั่นแหละครับเจ็ดล้านกว่าบาทแต่ละคนนั่นน่ะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ครับพี่น้องที่เคารพสะท้อนให้เห็นว่ากระบวนการที่ผ่านๆมานั้นเขารู้ว่าการปฏิรูป เรื่องของความปรองดองเรื่องของความสมานฉันท์ต้องทำและต้องค่อยๆทำมาเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องแต่รัฐบาลนี้ไม่เคยหยิบยกเรื่องเหล่านี้ขึ้นมาทำแม้แต่นิดเดียววันนี้ที่พูดเรื่องปฏิรูปขึ้นมาเพราะมันจวนตัวไงครับ แต่แม้แต่จวนตัวแล้วก็ตามแต่ครับ ก็ไม่ได้เอาเงื่อนไขต่างๆที่มีคนเขาเสนอเข้ามาเจ็ดองค์กรภาคเอกชนเสนอเงื่อนไข สามสี่ ข้อไม่หยิบมาพูดเลยครับ การเชิญพรรคการเมืองแต่ละพรรคเข้ามาพูดคุยกัน การเลื่อนการเลือกตั้ง กระบวนการต่างๆให้ประชาชนเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องไม่พูดถึงครับ มุ่งอย่างเดียวคือเดินหน้าเลือกตั้ง เพราะมันคิดว่าเลือกตั้งเนี่ยจะเป็นคำตอบสุดท้ายผมเถียงกับคนหลายคนครับ เพราะมีความรู้สึกว่ารัฐบาลน่าจะมีความ เป็นคนมีความที่มีคุณธรรมมีความรู้สึกมีจริยธรรมอยู่ในจิตใจอยู่บ้าง ผมมีความรู้สึกว่ากรอบกกตในการเลือกตั้งเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบวันเนี่ยเป็นไปได้ รัฐบาลอาจจะเลื่อนการเลือกตั้งออกไป จริงๆแล้วก็ไม่ใช่เจตนาดีซะที่เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วนะครับพี่น้องที่เคารพ เขาเลื่อนเนี่ยอาจจะเลื่อนเพราะว่าอยากให้พวกเราเนี่ยอ่อนแรงลงไปเรื่อยๆเปล่าครับ ถึงเวลาจริงเลือกวันเดิมแล้วรอไอ้หนึ่งร้อยแปดสิบวันที่เหลือเนี่ยเอาไปเลือกในเขตที่มันไม่สามารถเลือกได้เอาให้เสร็จให้จนได้นี่ครับคนตั้งใจปฏิรูปมันทำกันอย่างนี้ครับพี่น้องที่เคารพ ผมถึงเรียนพี่น้องครับว่าเพราะฉะนั้นเราเห็นภาพชัดเจนแล้วว่ากระบวนการในการที่จะปฏิรูปประเทศไทยนั้นมันเกิดขึ้นได้ยากถ้าปล่อยให้การเลือกตั้งเกิดขึ้นก่อนแล้วรอไปปฏิรูปเพราะคนปฏิรูปไม่เคยมีความจริงใจในการปฏิรูปผมถึงบอกว่าพี่น้องทั้งหลายที่มานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยมาด้วยความถูกต้อง และเดินหน้าต่อสู้ด้วยความถูกต้องได้อย่างเต็มภาคภูมิเพราะว่าสิ่งที่พี่น้องทำนั้นเป็นสิ่งที่ใสสะอาดบริสุทธิ์กว่าสิ่งที่รัฐบาลบอกว่าจะทำจะทำอยู่ทุกวันแต่ไม่เคยทำอะไรเลย ถ้าฟังอาจารย์ไตรรงค์พูดนะครับ ว่ายุทธศาสตร์ในการเดินหน้าของพวกเราเนี่ยเรียกว่ายุทธศาสตร์ส้นตีนเนี่ยนะครับ วันนี้เนี่ยเราเดินกันจนส้นตีนเราเนี่ยด้านไม่รู้เท่าไหร่แล้วแต่เชื่อนะครับพี่น้องว่ามันไม่ด้านไปกว่าหน้าคนที่บอกว่าพร้อมจะทำทุกอย่างไม่ใช่เพื่อรักษาตำแหน่งแต่เพราะรักษาประชาธิปไตยส้นตีนของพี่น้องด้านน้อยกว่าหน้ามันมากครับ ผมถึงบอกครับพี่น้องว่าไอ้การปฏิวัติประชาชนเนี่ยคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดมันเป็นไปได้ยาก จริงๆการปฏิวัติไม่ใช่เรื่องเลวร้ายนะครับพี่น้องที่เคารพรัก ปฏิวัติเนี่ยมันแปลว่าเปลี่ยนแปลงใหม่ เพื่อให้ได้สิ่งที่ดีขึ้น ถ้าการต่อสู้ของพี่น้องออกมาต่อสู้เพื่อให้ได้สิ่งที่ดีขึ้นเพื่อการเปลี่ยนแปลงใหม่ให้ลูกให้หลานของเราในอนาคตผมว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องเพียงแต่ว่ามันช้าและมันยากกว่าการปฏิวัติภายใต้ปลายกระบอกปืนเท่านั้นเอง สิ่งที่ผมกลัวที่สุดวันนี้ พี่น้องต้องระวังวงล้อ ของอดีตมันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง สองครั้งในอดีตของการปฏิวัติในประเทศไทย ที่เลวร้ายที่สุด คือการปฏิวัติตัวเองของจอมพลป.พิบูลสงครามและสมัยรัฐบาลประภาสจารุเสถียร ตอนนั้นปฏิวัติกันชุลมุนบ่อยมากครับ แต่ว่าคนมางงตอนที่จอมพลป.พิบูลสงครามปฏิวัติตัวเองและภายใต้รัฐบาลประภาสถนอมณรงค์ที่ช่วงหนึ่งมีการปฏิวัติตัวเอง ครั้งนี้ผมเป็นห่วงครับพี่น้องที่เคารพ ว่าเหตุการณ์นั้นอาจจะซ้ำรอยขึ้นมาอีก ผมถึงเรียกร้อง ผู้ปราศัยหลายท่านถึงเรียกร้องว่าให้ทหารออกมายืนเคียงข้างประชาชนแต่ไม่ต้องเอารถถังออกมาไม่ต้องเอาปากกระบอกปืนออกมาแต่มายืนข้างๆประชาชนนี่แหละครับแล้วเมื่อนั้นแหละเราจะเป็นผู้ชนะอย่างแท้จริง พี่น้องต้องอดทนและต้องเข้มแข็งนะครับ วันนี้การต่อสู้ของเรานั้นหลายคนถามผมบ่อยครั้งมากว่าจะจบหรือยังจะชนะหรือยังแต่ผมเรียนเลยครับว่ารัฐบาลนี้เขาลากยาวแน่แล้วเขาพร้อมที่จะอยู่รักษาการไปเรื่อยๆมันทำได้ทุกอย่างแล้วครับพี่น้องที่เคารพ คนถึงขั้นว่ามาถึงเมืองไทยแล้วก้มลงกราบไปที่ ไอ้ท่าไอ้สนามบินสุวรรณภูมิได้เป็นลักษณะของการกราบแผ่นดินเนี่ยมันถ้ามันทำได้ขนาดนั้นน่ะมันทำได้ทุกอย่างครับพี่น้องที่เคารพ ถึงวันนี้มันแกล้งปฏิวัติตัวเอง ตีขลุมว่าใครปฏิวัติไม่รู้ แล้วอยู่ๆก็ตั้งคนกลางขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี อยู่ๆก็พยายามหาคณะกรรมการขึ้นมาสร้างความชอบธรรมในการรื้อสะสางคดีทุกคดี ล้างผิดจะบอกว่าลุงกำนันไม่เป็นกบฏล้างผิดคดีสมัยนายกอภิสิทธิ์สมัยนายสุเทพ เป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคงล้างผิดไปยันการปิดสุวรรณภูมิล้างผิดไปยันสมัยทักษิณมันทำทุกคดีมันทำได้หมดนะครับ มันสามารถจัดฉากได้ถึงขั้นว่ายอมเอาทักษิณกลับมาก็ได้ มาติดคุกก็ได้ แต่คุกของมันมันอาจจะกลายเป็นการกักบริเวณครับยกตัวเองให้เหมือนองซานซูจีเหมือนที่น้องสาวมันพยายามยกอยู่แต่มันทำไม่ได้นั่นแหละครับ มันทำได้ทุกอย่างครับพี่น้องที่เคารพเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเรายังมั่นใจในแนวทางที่เราสู้อยู่เราเดินหน้าของเราแล้วการปฏิวัติประชาชนจะเป็นสิ่งที่สำเร็จและสวยงามที่สุดให้กับลูกหลานของเราในอนาคตสู้ต่อไปครับพี่น้องที่เคารพขอบพระคุณครับ